สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยที่3นะคะ เรื่องของเศษส่วน และการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ นะคะ อย่างที่เราทราบไปแล้วนะคะ ว่าในหน่วยนี้เราจะเรียน3เรื่องด้วยกันก็คือ เรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วน 2 คือเรื่องการหาผลบวกและผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละ และสุดท้ายคือเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ในหน่วยนี้นะคะเราเรียนจบไปแล้วเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ และในคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการหาผลบวกและผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นตอนที่1นะคะ เป็น EP ที่1 แล้วก็ สำหรับในคลิปนี้เราจะเรียนเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนเท่านั้นนะคะสำหรับ EP ที่2 เราจะเรียน เรื่องของการบวกลบจำนวนคละค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างค่ะ จากโจทย์ บอกว่า3ส่วน5บวก1ส่วน5เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เราหาคำตอบ วิธีทำนะคะ สำหรับการบวกลบเศษส่วนเนี่ย หลักการก็คือ เราจะต้องดูตัวส่วนก่อนนะคะ ตัวส่วนเท่ากันหรือเปล่านะ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยตัวส่วนเท่ากับ5เท่ากันเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้เรานำตัวเศษนะคะ ก็คือตัวข้างบนนี้มาบวกกันได้เลยแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใส่ส่วน5นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะไม่นำตัวส่วนมาบวกกันนะคะ นักเรียนข้อสังเกตนะ เราจะนำเพียงแค่ตัวเศษข้างบนมาบวกกันนะคะ แล้วก็ตัวส่วนเราก็จะใส่ ตัวส่วนที่เท่ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ3บวก1ก็เท่ากับ4นะคะ ส่วน5แบบนี้เราก็ตอบได้เลยค่ะว่า4ส่วน5นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ จะให้มีความแตกต่างสักนิดนึงสำหรับตัวอย่างนี้5ส่วน9บวก7ส่วน9เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำเราก็นำมาตั้งแบบนี้เลย จากนั้นเราก็นำตัวเศษนะคะไปบวกกัน ก็คือเอา5บวกกับ7แบบนี้ ส่วน ตัวส่วนใส่เท่าไหร่คะนักเรียนคะ ต้องเอา9บวก9ไหมคะ เก่งมากค่ะ เราไม่เอามาบวกกันนะคะ เราก็ใส่ส่วน9ได้เลยแบบนี้ จากนั้นนะคะ5บวก7ได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ5บวก7ได้12นะคะส่วนเท่าไหร่เอ่ย ส่วน9แบบนี้เก่งมากค่ะจากนั้นคำตอบที่เราได้นะคะเราจะต้องดูว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังหรือเป็นเศษเกินหรือเปล่านะคะในกรณีที่เป็นเศษเกินเราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน หรือในกรณีที่ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน สำหรับข้อนี้นะคะ12ส่วน9เนี่ย เป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละ และนอกจากนั้นเนี่ยมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยเราก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยต้องทำทั้ง2ขั้นตอนเลยนะคะดังนั้นเนี่ย ทำขั้นตอนไหนก่อนก็ได้นักเรียนจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน แล้วก็ค่อยไปทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้หรือนักเรียนจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วก็ค่อยไปทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้ แต่ในตัวอย่างข้อนี้ครูจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ การทำเศษส่วนหรือคำตอบของเราให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั้นให้นักเรียนดูว่ามีตัวเลขอะไรนะคะที่สามารถหาร12และ9ได้ลงตัวค่ะ ถ้าเราใช้แม่2แม่2จะหาร12ได้แต่หาร9ไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นเราก็ไม่ใช้แม่2นะคะเราลองมาดูแม่3นะคะ3หาร12นะคะ12หาร3ลงตัวไหม ลงตัวนะคะ9หาร3ลงตัวไหม ลงตัวดังนั้นเราจะใช้แม่3นะคะเราก็มาท่องสูตรคูณกัน3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12เราก็ตัดทิ้งแบบนี้แล้วก็ใส่4นะคะ3 4เป็น12จากนั้น3 1 3 3 2 6 3 3 9นะคะก็ใส่3แบบนี้เราตัด9ทิ้งแล้วก็ใส่3แบบนี้ เราก็ได้คำตอบใหม่ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษ4ส่วน3แบบนี้นั่นเองจากนั้นนะคะคำตอบเราเป็นเศษเกินใช่ไหมคะเราก็จะนำเศษเกินไปทำให้เป็นจำนวนคละกันค่ะ มาดูนะคะที่ทำในกระดาษทดนะคะตัวนี้ให้นักเรียนทำในกระดาษทดนะคะ เอา4ตั้งก็คือเอาตัวเศษที่อยู่ข้างบนตั้งและหารด้วยตัว ส่วนข้างล่างแบบนี้จากนั้นเราก็มาท่องสูตรคูณ3 1เท่ากับ3แบบนี้ใช่ไหมคะจากนั้นก็เอาไปลบกันค่ะ4ลบ3เหลือเศษเท่าไหร่คะนักเรียนคะ เก่งมากค่ะเหลือเศษ1แบบนี้จากนั้นนะคะให้เรานำ ตัวที่เรานำมาหารแบบนี้เนี่ยค่ะ เราจะนำตัวข้างบนสุดนี้เราเรียกว่าจำนวนนับนะคะเอามาใส่ที่คำตอบของเราตรงนี้ นะจากนั้นค่ะเราเอาตัวเศษค่ะ ตัวนี้คือตัวเศษใช่ไหมคะเราก็นำตัวเศษมาใส่ในส่วนข้างบนก็คือเศษนั่นเองแล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนก็คือตัวที่นำไปหารก็คือ3นั่นเอง ให้นักเรียนสังเกตว่า ตัวส่วนเนี่ยจะเป็นตัวเดิมเห็นไหมคะไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ1เศษ1ส่วน3เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ค่ะไม่ยากนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับการบวกการลบเศษส่วน โดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ ดูโจทย์ตัวนี้ เศษ3ส่วน4บวกเศษ3ส่วน10เท่ากับเท่าใดนะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกเลย ให้นักเรียนนะคะ เราจะต้องนำส่วนไปทำให้เท่ากัน เหมือนกับการ เรียงลำดับเศษส่วนเลยนะคะ เราก็มาใส่วงเล็บแบบนี้เนาะ นะคะ3ส่วน4ใส่เข้าไปในวงเล็บเลยนะคะ แล้วก็บวกนะคะ กับอีกวงเล็บหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เศษ3ส่วน10แบบนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณรอไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน แต่ทีนี้การที่เราจะทำส่วนให้เท่ากัน เราต้องทำอะไรคะนักเรียน เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ เก่งมากค่ะ เราจะต้องไปหาค่าของอะไรคะ เก่งมากค่ะ ค่าของครนนะคะ เดี๋ยวเราไปหาค่าครนของอะไรคะนักเรียน ของตัวส่วนก็คือ4และ10นั่นเองนะคะ เราหาค่าครนของ4และ10ปั๊บเลยแบบนี้เราจะเอาแม่อะไรมาหารดีคะนักเรียนคะ เป็นเลขคู่เราก็ใช้แม่2นะคะ2 2เป็น4 2 5เป็น10แบบนี้ หารต่อไม่ได้ก็เป็นการจบเพียงเท่านี้นะคะ จากนั้นเราก็วงกลม นะคะจำนวน ด้านหน้าและข้างล่างแบบนี้ แล้วนำทั้งหมดมาคูณกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ค่าครน ค่าครนของเราคือ20ค่ะ ครนเป็น20ดังนั้นเราจะต้อง ไปคูณนะคะ จะต้องเอา4ไปคูณอะไรให้ได้20ค่ะนักเรียน เราก็ท่องแม่สุดคูณ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20เราก็คูณ5ส่วน5แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ3ส่วน10นะคะ10คูณอะไรได้20ค่ะนักเรียน10 1 10 10 2เป็น20แสดงว่าเราก็จะคูณด้วย2แบบนี้ จากนั้นนะคะ3คูณ5ได้เท่ากับ15บวกกับ3คูณ2ได้เท่ากับ6เราก็นำมาเขียนไว้แบบนี้ จากนั้นก็ใส่ ตัวส่วนแบบนี้ค่ะคอรนอของเราได้เท่าไหร่นะคะนักเรียน ตัวส่วนข้างล่างเราคูณได้เท่ากับ20นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เอามาบวกกันใช่ไหมคะ15บวก6ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตอบเสียงดังฟังชัดดีมากนะคะ ได้เท่ากับ21ส่วน20แบบนี้ จากนั้นค่ะนักเรียนคะ ข้อนี้เนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ต่ำหรือยังคะนักเรียน มีแม่อะไรหาร21ก็ได้หาร20ก็ได้มีไหมคะ ไม่มี แสดงว่ามันต่ำแล้วนะคะ เราตอบแบบนี้ได้เลยหรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ เรายังไม่สามารถตอบแบบนี้ได้นะคะคำตอบเรายังไม่เป็นคำตอบสุดท้าย เนื่องจากว่าคำตอบที่ได้นั้นเป็นเศษเกิน เราต้องนำไปทำให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ โดยการที่เราจะไป ตั้งหารแบบนี้ในกระดาษทดนะคะ นักเรียนทำส่วนนี้กับส่วนนี้นะคะ การหาค่าคอรนอกับการทำ เศษเกินให้เป็นจำนวนคละทำในกระดาษทดได้เลยนะคะ21ตั้งหาร20ค่ะ21นะคะ เท่ากับ20นะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็ลบกัน เสร็จแล้วเศษเหลือเท่าไหร่คะ เศษเหลือ1แบบนี้ค่ะ จากนั้น เราก็นำ ตัวนี้ไปตอบใช่ไหมคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะนำมาตอบค่ะ ใครเรียงได้ถูกบ้าง นักเรียนรู้ไหมคะ ต้องเรียนว่ายังไง นำมาเรียงใหม่เป็นจำนวนคละได้เท่ากับนะคะ ตอบเลย สีแดงคือจำนวนนับใช่ไหมคะ ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ เศษเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เศษ1ส่วน20แบบนี้ก็เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาค่าคอรนอเหมือนกับเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนเลย ใส่วงเล็บก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่แล้วเราก็จะแยกแยะได้ชัดเจนกว่า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งกันนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ จากโจทย์ในข้อนี้บอกว่า 11ส่วน16 ลบ เศษ3ส่วน12 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้อันดับแรกที่เราต้องดูคือตัวส่วนมันไม่เท่ากันเนาะ 16 และ 12 นะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีทำให้เราใส่วงเล็บไว้เลยรอแบบนี้นะคะ ลบนะคะ กับอีก3ส่วน12 นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณรอไว้แบบนี้เลย เพื่อที่จะทำส่วนให้เท่ากัน จากนั้นเราก็ไปหาค่าคอรนอของ 16 และ 12 กันนะคะ16 และ 12 แล้วใช้แม่ 2 นะคะ2 8 16 ใช่ไหมคะ2 6 12 แบบนี้นะคะ ยังต้องหารต่ออีกนะคะ โดยใช้แม่ 2 นะคะ2 4 8 ใช่ไหมคะ2 3 6 แบบนี้นะ จากนั้นก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ แล้วนำทั้งหมดนี้มาคูณกันนะคะ ก็จะได้2คูณ2คูณ3และคูณ4เท่ากับ 48 เราต้องทำส่วนของทั้ง2ตัวนี้ให้เป็น 48 เท่ากับคอรนอที่เราหาได้นะคะ จากนั้นค่ะ 16 คูณอะไรได้ 48 ค่ะนักเรียน เราก็ลองถ้าเราท่องแม่ 16 ไม่ได้ เราก็ลองท่องแม่ 6 อย่างเดียวก่อนนะคะ ให้ลงท้ายด้วย 8 6 1 6 6 2 12 6 3 18 แสดงว่า 16 คูณ 3 ต้องได้ 48 แน่ๆเลยนะคะ ลงท้ายด้วย 8 เหมือนกัน เราก็คูณ 3 ส่วน 3 แบบนี้นะคะ 12 แม่ 12 เราท่องได้ทุกคนแน่นอนนะคะ 12 คูณอะไรได้ 48 ค่ะนักเรียน เดี๋ยวมาท่องด้วยกันนะ 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 นะคะ ดังนั้นเราก็คูณ 4 ส่วน 4 แบบนี้นะคะ จากนั้น 11 คูณ 3 ก็ได้ 33 นะคะ ลบนะคะกับ 3 คูณ 4 เป็น 12 นะคะ เราก็จะเขียนรอแบบนี้เลย 33 ลบกับ 12 แล้วก็ส่วนเท่าไหร่คะนักเรียน ส่วนก็ได้เท่ากับคอรนอที่เราหาได้ก็คือ 48 นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็นำ 33 และ 12 ไปลบกันนะคะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 21 ส่วน 48 แบบนี้นะคะ 33 ลบกับ 12 ได้เท่ากับ 21 ส่วน 48 จากนั้นเราก็มาดูว่า เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้เป็นเศษเกินไหม ต้องทำให้เป็นจำนวนคละหรือเปล่าคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ไม่ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนแท้นะคะ แบบนี้ เศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเองนะคะ ตัวเศษคือตัวข้างบนน้อยกว่าตัวส่วนข้างล่าง เราเรียกว่าเศษส่วนแท้ ไม่เป็นเศษเกินก็ไม่ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าคำตอบนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะคะ ก็ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ครูก็จะใช้แม่ 3 ในการตัดนะคะ ก็คือการหานั่นเอง เราก็จะตัด 21 นะคะ 3 อะไรได้ 21 คะ 3 7 21 ก็ใส่ 7 แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ 3 คูณอะไรได้48 เนี่ย นักเรียนท่องถึง 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 ทีนี้ 48 มันเกิน 36 เนี่ย เราก็ตัดทีละตัวก็ได้นะคะ หรือจะไปตั้งหารก็ได้นะคะ นักเรียนตัวนี้ ครูจะตัดแบบนี้นะคะ 3 1 ค่ะ 3 1 เป็น 3 ถูกไหมคะนักเรียน เศษเหลือ 1 ครูก็จะใส่ตัวเล็กๆไว้ตรงนี้นะคะ สีฟ้าๆ จากนั้นก็กลายเป็น 18 นะคะ 1 กับ 8 ก็เป็น 18 แบบนี้ จากนั้นเราก็มาท่องแม่ 3 3 คูณอะไรได้ 18 ค่ะนักเรียน 3 6 18 แล้วก็ขีดทิ้ง แล้วก็ใส่ 6 แบบนี้ เราก็จะได้คำตอบใหม่ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ในกรณีที่เราตัดแล้วยังไม่ต่ำ เราก็ตัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะต่ำ จนกว่าจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จากนั้นเราก็ตอบได้เลยว่านะคะคำตอบที่ได้คือเศษ7ส่วน16 แบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันเนี่ยก็ ครูยกตัวอย่างให้ดูหลายตัวอย่าง ก็คาดหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนได้ แล้วก็ไลน์มาถามครูได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะให้การบ้านนะคะ หรือแบบฝึกหัด ท้ายคลิปนี้เลยนะคะ ไม่ได้ให้ทำในหนังสือเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หาผลบวก และผลลบของเศษส่วน แสดงวิธีทำลงในสมุดมีทั้งหมด 8 ข้อ ให้นักเรียนทำแสดงวิธีทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครู ในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ ก็ กำหนดส่งนะคะก็คือ ภายในวันพุธ นะคะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ แล้วก็หวังว่าจะทำได้ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็ทักมาถามกันได้เลย เป็นโจทย์การบวก 4 ข้อ และโจทย์การลบอีก 4 ข้อนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรให้ปลอดภัยจากโรคร้าย ขอให้เราปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอกำลังใจจากนักเรียนคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูด้วย เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปให้กับนักเรียนได้เรียนกันนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ